ท่านผู้ชมจำนายฉินกังได้ไหมซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนเป็นคนหนุ่มมาจากไหนไม่รู้จู่ๆก็โดดมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก่อนหน้านั้นก็ประเภทฟ้าประทานไปเป็นทูตจีนประจำสหรัฐอเมริกาตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนายฉินกังหายหน้าหายตาไปเลยไม่โผล่มาเลยเงียบสนิทท่ามกลางความคาดเดาต่างๆนานาว่าเกิดอะไรขึ้นจนเมื่อเย็นวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 สำนักข่าวซินหัวสื่อทางการจีนก็รายงานว่าการประชุมครั้งที่ 4 ของคณะกรรมการถาวรประจำสภาผู้แทนราษฎรผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีนชุดที่ 14 ได้ลงมติปลดนายฉินกังออกจากตำแหน่งแล้วและให้นายหวังอี้อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศคนก่อนหน้าซึ่งปัจจุบันก้าวขึ้นไปดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการวิเทศสัมพันธ์พรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของนักการทูตจีนที่เหนือกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศให้นายหวังอี้กลับมารับตำแหน่งแทนนายฉินกังที่โดนปลดฟ้าผ่าหลังดำรงตำแหน่งได้เพียง 7 เดือนแต่ว่าซินหัวก็อย่างปกติธรรมดาแล้วครับเป็นสื่อของรัฐบาลไม่บอกเหตุผลในการปลดเพียงแต่ระบุว่านายสีจิ้นผิงลงนามในคำสั่งประธานาธิบดีเพื่อประกาศใช้อย่างเป็นทางการแล้วเรามารู้จักนายฉินกังนิดหนึ่งนะครับเขาเกิดที่เมืองเทียนจินมณฑลเหอเป่ยจบปริญญาตรีด้านการเมืองระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในกรุงปักกิ่งหลังจากจบการศึกษาแล้วฉินกังดำรงตำแหน่งหลากหลายที่กระทรวงการต่างประเทศจีนรวมทั้งตำแหน่งที่สถานทูตจีนในอังกฤษตำแหน่งโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ2ครั้งในช่วงปี 2549 ถึง 2557 เป็นอดีตอธิบดีกรมพิธีการทูตในปี 2557 ถึง 2561 มีหน้าที่ดูแลด้านการปฏิสัมพันธ์ของผู้นำจีนกับผู้นำชาติต่างๆเป็นที่ทราบกันว่านายฉินกังนั้นเป็นเด็กปั้นเลยนะท่านผู้ชมในวงการบอกว่าของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงโดยตรงใกล้ชิดสนิทสนมที่ผ่านมานายฉินกังจึงโตเร็วมากถูกส่งไปเป็นทูตจีนประจำอเมริกาหลังจากนั้นก็ได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเรียกว่าฟ้าผ่าเหมือนกันว่ามายังไงมาจากไหนเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีต่างประเทศที่อายุน้อยที่สุดคือแค่57 ปีเท่านั้นครับก่อนจะหายหน้าไปครับเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2566 นายฉินกังเข้าร่วมประชุมและรับทานอาหารค่ำนาน 5 ชั่วโมงครึ่งกับนายแอนโทนีบลิงเกนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐต่อมาวันที่ 25 มิถุนายนนายฉินกังหารือกับเจ้าที่จากศรีลังการัสเซียเวียดนามที่กรุงปักกิ่งหลังจากนั้นแล้วเขาก็เงียบหายสนิทเหมือนมนุษย์ล่องหนไปเลยวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 กระทรวงการต่างประเทศจีนเผยว่าฉินกังไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมที่อินโดนีเซียได้เนื่องจากเหตุผลทางสุขภาพหลังจากนั้น 25 กรกฎาคมนะครับแค่ 14 วันให้หลังมีข่าวว่าคณะกรรมการถาวรประจำสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีนลงมติปลดฉินกังออกพร้อมทั้งท่านผู้ชมครับลบข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับประวัติของนายฉินกังออกจากหน้าเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เต็มโลกโซเชียลจีนเชื่อมโยงว่า การปลดฉินกังครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวของฉินกังโดยมีผู้ประกาศข่าวสาวสวยมากชื่อดังวัย 40 ปีของสถานีโทรทัศน์ฟินิกซ์ชื่อฟู่เสี่ยวเถียนฉินกังนั้นมีภรรยาและลูกแล้วส่วนฟู่เสี่ยวเถียนนั้นผู้ประกาศข่าวนี้เป็นชาวฉงชิ่งเสฉวนการศึกษาเธอดีมากเธอเรียนจบปริญญาตรีสาขาภาษาวรรณคดีอังกฤษจากมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่งมหาวิทยาลัยเดียวกับที่ทีมงานของผมคุณวริศลิ้มทองกุลและคุณดวงพรลิ้มทองกุลภรรยาซึ่งจบมาด้วยต่อจากนั้นแล้วเนี่ยเธอก็ไปศึกษาต่อได้ปริญญาตรีใบที่ 2 สาขาเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยปักกิ่ง Beijing University หรือที่ภาษาจีนเขาเรียกว่าเป่ยต้านอกจากนี้แล้วเธอปี 2551 เธอจบปริญญาโทสาขาการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ 2552 14 ปีที่แล้วเธอเข้าร่วมกับสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมฟินิกซ์มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เกาะฮ่องกงเข้าประจำการในลอนดอนในตำแหน่งหัวหน้านักข่าวและหัวหน้าสถานีรับผิดชอบรายงานข่าวการเมืองเศรษฐกิจในอังกฤษและส่วนต่างๆของยุโรปจากนั้นปี 2555 เธอก็ย้ายไปประจำสำนักงานใหญ่ที่ฮ่องกงและเลื่อนตำแหน่งเป็นนักข่าวอาวุโสตั้งแต่ปี 2557 เธอทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการสนทนากับผู้นำทางการเมืองจากประเทศต่างๆแขกรับเชิญในการเสวนาได้แก่ประธานาธิบดีซีเรียบาซาอัลอาซาดนายกรัฐมนตรีอิรักไฮเดอร์อัลอาบาดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอเมริกันจอห์นเคอรีอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษกอร์ดอนบราวน์อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนายเฮนรี่คิสซินเจอร์เป็นต้นปัจจุบันแล้วฟู่เสี่ยวเถียนไม่ได้จัดรายการแล้วตั้งแต่เธอตั้งท้องเมื่อปีที่แล้วแล้วก็บินไปคลอดลูกชายที่อเมริกาอาศัยอยู่ที่นั่นเลยปัจจุบันลูกชายอายุ 8 เดือนมีชาวเน็ตดูหลักฐานการโพสต์ต่างๆนานาและเชื่อว่าเด็กอายุ 8 เดือนนั้นน่าจะเป็นลูกของนายฉินกังจากข่าววงในว่าฟู่เสี่ยวเถียนน่าจะโดนจับไปแล้วเธอโพสต์ครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนเมษายนว่ากำลังขึ้นเครื่องบินกลับประเทศจีนพร้อมลูกชายวัยแบบเบาะหลังจากนั้นเธอก็สูญหายไปอย่างไรก็ตามเรื่องชู้สาวอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งแต่ไม่ใช่เหตุผลเที่ยวเดียวที่ทำให้นายฉินกังซึ่งเปรียบเสมือนลูกรักของนายสีจิ้นผิงโดนปลดในวันนี้มีการแชร์ต่อมาว่าฟู่เสี่ยวเถียนนั้นน่าจะเป็นสายลับสองหน้าอาจจะเป็น spy ให้รัฐบาลจีนแต่ก็แปรพักไปทางตะวันตกซึ่งถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนายฉินกังต้องมีส่วนเกี่ยวข้องและก็มีน้ำหนักมากพอที่จะปลดนายฉินกังออกจากตำแหน่งเพราะปกติธรรมดาแล้วไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่ผู้บริหารระดับสูงของรัฐบาลจีนจะมีข่าวอื้อฉาวในเรื่องของการมีกิ๊กซึ่งก็เคยมีอดีตนักเทนนิสจีนระดับโลกจำได้ไหมฮะที่มีเรื่องกับผู้นำรัฐบาลจีนคนหนึ่งเป็นถึงโพลิตบูโรแต่ก็ไม่มีเรื่องราวอะไรนอกจากว่าผู้นำคนนั้นก็ low profile ทำตัวให้เงียบแล้วหลังจากนั้นเรื่องก็เงียบหายไปเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีเฉพาะเรื่องผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่น่าจะเป็นสาเหตุใหญ่เพราะฉะนั้นข่าวคราวเรื่องเกี่ยวกับการเป็นสายลับสองหน้านั้นน่าจะเป็นความจริงมากอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับถ้าเป็นจริงตามข่าวลือและนายฉินกังไม่ใช่ลูกรักของประธานสีจิ้นผิงก็อาจจะโดนโทษหนักกว่านี้ไปแล้วเพราะการผลักดันนายฉินกังขึ้นมาจนถึงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศวันนี้เป็นวิจารณญาณและการตัดสินใจของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงโดยตรงและแต่ผู้เดียวครับ